ให้ work from ดูไบก็ได้ แต่ว่า
อืม
เอางี้ดีกว่านะฮะยืนยันอีกครั้งนะครับ กลับแน่ แต่ขอบอกเวลาทีหลัง
อืม
วันนี้ยังไม่บอก แล้วก็สุวรรณภูมิยังไงไปประตูหน้าไม่ประตูหลังแน่นอนครับ
โอเค โอ้โห
ครับ
ไอ้คำถามนี้ทำผมเครียดอันเนี้ยเมื่อคราวที่แล้วก็บอกว่าจะกลับแน่กลับแน่กับผมนี่สายไหมเลยนะมีแต่คนถามว่ากลับวันไหนกลับวันไหนโอ้ทุกคนก็แบบรอใจจดใจจ่อนะฮะ
โอ้โห เออ
อนุญาตครับ
ครับ
ครับผม
เรียนด้วยความเคารพนะครับ
วันนี้แค่นายกเขาใช้ผมบอกว่าพี่ ผมขอปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้หน่อยนะผมก็ work from Dubai โดยที่ไม่ต้องไปเป็นนายกกับเขาก็ได้ แล้วผมก็ยินดีช่วยเลยครับเพราะว่าตู่เขาเป็นรุ่นน้องผมนะครับตอนผมเป็น นายกเนี่ยก็ยังเป็นพันเอก นะครับอยู่ในวังทำงานอยู่เป็นองครักษ์ก็รู้จักกันดีแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะ ไม่เหมือนเดิมหรือผมและผมก็ไม่เหมือนเดิมผมไม่เหมือนเดิมคือผมไม่มีสถานะเขาไม่เหมือนเดิมคือเขาเป็นมีสถานะเพราะนั้นก็เลยอาจจะไม่กล้าที่จะคุยกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาคุยกับผมเขา ซูมคุยกับผมก็ได้ หรือโทรศัพท์คุยก็ได้ปรึกษากันได้ผมเนี่ยยินดีให้ความเพราะว่าผมก็เป็นคนที่คนเคยเป็นอดีตนายกมาเนี่ยนะไม่รักบ้านเมืองไม่รักประชาชนนี่โง่แล้วไม่มีหรอก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนรักแต่ว่า
ครับ
รักแล้วจะต้องวางตัวอย่างไรแต่วันนี้เนี่ยผมเห็นว่าบ้านเมืองต้องการความช่วยเหลือ ในเรื่องความคิดความอ่านแล้วโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับหลายคนเนี่ยตามโลกไม่ค่อยทันแต่ผมมันอยู่เมืองนอก ก็เพียงแต่ยังไม่บินออกไปนอกโลกเหมือนริชาร์ดแบรนสันเท่านั้นเอง ก็พอจะเข้าใจโลกได้ดีพร้อมจะให้คำแนะนำด้วยความบริสุทธิ์ใจฮะเงินเดือนก็ไม่เอาฮะ ค่าโทรศัพท์ก็ออก
อืม
อืม
เองด้วย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ